<laughs> ผมอยากจะขอบคุณครูที่สละเวลามาสอนภาษาไทยดนตรีไทยวัฒนธรรมไทยให้เราเพราะว่า เราจริงๆเราไม่มีความเป็นไทยเลยเราอยู่ในประเทศที่ไม่มีคนไทยไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้ทำอะไรเลยไปโรงเรียนมีแต่คนพูดภาษาอังกฤษไม่มีโรงเรียนเรามีคนไทย3คนแล้วก็2คนใน3คนนั้นคือผมกับน้องผม คือ เราไม่มีแบบ chance ที่จะได้แบบเป็นคนไทยแต่ว่าโรงเรียนนี้ช่วยเราแบบเรียนดนตรีอีกครั้ง เรียนภาษาเรียนอะไรได้เรียนวัฒนธรรมมารยาท จริงๆ ผมก็ยังแบบ ไม่ถนัดภาษาไทยยังพูดแบบ พูดไม่ <laughs> คำหยาบ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าไปบวช3 เดือน นี่ แค่นั้น <laughs> แค่อยากจะขอบคุณทุกคนขอบคุณพ่อกับแม่ที่บังคับให้มา กับคุณครู ที่ <laughs> พยายามจะสอนเราเพราะว่า นักเรียน Mount Vernon จริงๆเราก็แบบ ยาก <laughs> เราไม่อยากจะเรียนแต่ว่า ก็ พอได้ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับตบมือหน่อยครับน้องเมลนะฮะ พูดความจริงนะฮะพูดตรงดีนะฮะพ่อบังคับให้มานะว่าอย่างนั้น <laughs> ก็โอเคนะครับ มีไหมครับคงจะหมดแล้วเนาะ หมดแล้วนะต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่าน
ถ่ายรูปร่วมกัน